สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ทองคำวันนี้กันนะครับ ก็มากันตอนบ่ายเลย นะครับอ่ะมาดูกันนะว่าทองคำจะไปในทิศทางไหนนะครับ โอเค ตอนนี้เนาะโอ้ห้อง วี ไอ พี เรา ที พี กันแล้วนะ เดี๋ยวแจ้ง แจ้งนักเรียนก่อนนะครับนะ ที พี กันแล้ว ที พี กันแล้ว โอเคนะ วี ไอ พี เมื่อกี้ลืมดูเลย นะครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จเห็นไหมถ้าใครเทรดในห้อง วี ไอ พี ด้วยกันเนี่ยจะเข้าใจว่า ตั้ง pending ถ้าเป็นแผนหลักอะ่ะเราตั้ง pending แล้วเราก็ไปทำอะไรก็ทำเพิ่งมาเห็นตอนเปิดกราฟเมื่อกี้เอ้า ที พี แล้ว <laughs> เออเพิ่งเห็นตอนเปิดกราฟเอ้า ที พี แล้วเหรอเออโอเคมามาก็แจ้งไปเนาะเมื่อกี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เลยเทรดแบบนี้นะครับ นะครับให้ไปเท่าไหร่เมื่อเมื่อวาน นะครับเป็นโซนนี้เนาะที่ให้เข้ากันนะครับสี่สิบสองตรงนี้ปลายไส้เลย ปลายปลายปลายเลยนะครับเนี่ยสี่สิบสองถึงสี่สิบแปดนะครับเนาะโซนกว้างนิดนึงแต่ว่าอยากให้มัน safe นะครับอยากให้มันปลอดภัยจริงๆนะครับ เนาะนะครับที่ให้ไปเนาะสี่สอง สี่แปดนะครับเนาะมีเหตุมีผลอยู่นะที่ให้เข้านะครับทุกคนนะไม่ได้ให้เข้าแบบมั่วๆนะครับนะมันมีเหตุและมีผลของมันอยู่เนาะ นะครับก็เก็บเรียบร้อยกำไรวันนี้นะครับ happy มีความสุขนะครับอ่ามาดูการทองคำภาพใหญ่เป็นยังไงนะครับวันนี้นะมาดูกันนะครับ อ่าถ้าเกิดใครอยากเข้า วี ไอ พี ก็คือดูเงื่อนไขนะ add ไลน์ก็ดูเงื่อนไขได้เลยนะครับเข้าฟรีก็มีนะนะครับเนาะหรือว่าใครอยากสมัครคอร์สเรียนก็เป็นเรียนคอร์สฟรีกันก่อนก็ได้นะครับทองคำตอนนี้นะผมมองว่ายังลงได้นะลงได้ถึงเนี่ยหนึ่งแปดหนึ่งหกเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งหกคือจุดที่ยังลงได้ถึงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีแนวต้านนะตรงสี่สิบสามเห็นไหม เนี่ยแนวต้านตรงสี่สิบสาม นะครับหนึ่งแนวด้วย นะครับเนาะแล้วก็ <coughs> เทรนเนี่ยนะครับเทรนหลักเป็นขาลงเนาะตอนนี้นะครับเราก็โฟกัส sell เนาะนะครับอาจจะถือยาวลงมาเลยก็ได้นะครับเนาะหรืออาจจะมีการ retest กลับขึ้นไปก็ได้นะวันนี้ นะครับเรารอดูกันนะครับเรารอดูกันเนาะ อ่ะ นะครับเราเจอแล้วตรงนี้เป็นจุดรอลงมานะครับแล้วก็ อืม นะครับ ขอดูแป๊บ ศูนย์ เอ ศูนย์ บี อ่ะตรงนี้จุดเด้งอ๋อเด้งแล้วนี่ นะจุดเด้งเด้งเรียบร้อยแล้วอ่ะเรารอดูจุดนี้นะเห็นไหมเราเก็บ ที พี กันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ยมันมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะถ้าราคามันกลับขึ้นไปอีกรอบนะ ครับเนี่ยถ้าราคากลับขึ้นไปอีกรอบเนี่ยนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจะเป็นจุดนี้นะครับ เป็นโซนนี้นะครับตั้งแต่ห้าสิบห้านะ อ่าถ้ากลับขึ้นไปมันต้องมี new high นะนะครับเนี่ยต้องกลับขึ้นไปเพื่อมี new high ให้มันครบลูปขึ้นเนาะนะครับเนี่ยผมมองแบบนี้เนาะถ้ามันกลับขึ้นไปนะครับทรงมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับปึ๊บ ขอตีละเอียดนิดนึงเนาะ นะครับ ปึ๊บโอเค ครับเนี่ยถ้ากลับขึ้นไปนะผมมองว่า pattern นะครับที่จะเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ แบบนี้นะครับ กลับขึ้นมาใช่ไหม เนี่ยกลับขึ้นมา ให้มันครบ loop เนาะแล้วก็ลงอ่ะถ้าแบบนี้ก็คือจะสวยเลยเราจะได้ไม้ข้างบนด้วย นะครับเนาะก็รอข้างบนเนาะรอ sell กันนะครับ แล้วซึ่งผมมองว่าจุดเนี้ยนะครับถ้าเกิดใครได้จุดเนี้ยก็ run ได้นะจุดที่เราได้ไม้กันเมื่อเช้าเนาะจะเก็บกำไรก็ได้เหลือหนึ่งไม้ไว้ run ให้มันลงมาถึงหนึ่งแปดหนึ่งหกก็ได้นะครับหรือว่าตั้งกันทุนไว้ก็ได้เนาะก็ run นั่นแหละนะครับ ลุ้นนะถ้าเกิดมันลงมาถึงตรงเนี้ยเราก็เก็บกำไรกันกี่จุดครับ นี่หนึ่งแปดหนึ่งหกนะ สองพัน กว่าจุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกัน โอเคไหมรอลุ้นกันนะว่าราคาจะลงมาถึงไหม นะครับเนาะปังปังปุปุนะครับโอเคนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคือทองเนี่ยมองลงอยู่นะ นะครับนะตรงนี้ก็มีโอกาสเด้งอยู่นะโซนเนี้ย นะครับโซนเนี้ยมีโอกาสเด้งอยู่ นะผมมองว่ามันมันยังเด้งได้อีกอีกสักรอบนึงแหละนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะนะครับมันเป็นโซนที่ยังมีโอกาสเด้งได้อีกสักรอบหนึ่ง นะครับตรงนี้เนาะนะมีโอกาสเด้งอีกสักรอบนึงแหละตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับแต่ว่าโอกาสเด้งก็น้อยนะครับ นะแต่ถ้าเด้งก็คือดีนะครับเราจะได้ของไงตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมีเป็นโซน โซนให้ buy ด้วย นะครับมีโซนให้ buy ด้วยตรงนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเนาะว่ามันจะเด้งให้ขึ้นไป sell อีกรอบไหมนะครับถ้าเด้งให้ขึ้นไป sell ก็โอ้โหสบายเลยนะครับถามว่าเฮ้ยโค้ชทำไมไม่ buy ตรงนี้ล่ะ คือมันสวนเทรนไงนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากให้ buy เนาะเรารอขึ้นไปแล้วก็ sell ลงมาดีกว่า นะครับเนาะ นะครับก็เห็นไหมสไตล์การเทรดจะ feeling ประมาณนี้นะชิลๆสบายๆนะครับไม่ได้จ้องกราฟนะครับเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วิเคราะห์ทองวันนี้เนาะมองว่ายังลงได้อีกนะนะครับเนาะถึงหนึ่งแปดหนึ่งหกเลยนะครับแล้วก็ลองหาจังหวะ sell ตามเทคนิคส่วนตัวของแต่ละคนดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย